สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ดีแทค นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครนะครับ ไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปดแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสี่แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเจ็ดห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่หกตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ